ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยครับ
ครับ
และวันนี้เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารเนี่ยสอนทำไม่ได้วันนี้คุณโก้ผมจะได้บอกชื่อเลยร้องโอ้โหซะก่อนแล้วนะฮะร้านนี้ชื่อร้านว่า
โอ้ จริง
MaMa Asma นะครับ MaMa Asma เนี่ยเป็นร้านตุรกีเป็นอาหารตุรกีเป็นของหวานของตุรกีแบบแท้ๆ
ครับ เออ
คำว่าแท้ๆก็คือว่าเจ้าของร้านเป็นคนตุรกีจริงๆเลย
เหรอครับ
จริงๆฮะจริงๆไม่ได้โกหกเลยเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่บนเวทีนี้ทั้งหมดเป็นของตุรกีทั้งนั้น
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมดูความสวยงามนะถ้าท่านมาเห็นในรายการท่านจะมีความตกใจนี่เนี่ยที่เขาผ่านมาเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นกาไม่ว่าจะเป็น
สวยจริง นี่
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น
แก้วกาแฟเครื่องชงกาแฟ
แต่หนูอยากให้ดูนี่อ่ะนี่ครับคุณผู้ชม
จานเจิญ
นี่
นี่คือเครื่องชงกาแฟของเขา
ใช่ใช่
เขาก็จะชงในทราย ทรายที่เป็นทรายจากตุรกีนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็เขาก็เอาความร้อนผ่านทรายข้างล่างจะเป็นทรายร้อนเลยครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นกาแฟท่านเห็นควันออกมาไหมฮะ
นี่ควันนี่ควัน
นี่
นี่ฮะ
ฮะแล้วมันร้อนขึ้นมาจริงๆแล้วเป็นกาแฟให้กินจริง
เฮ้ย display สวย
อร่อยมาก
ๆอันนี้ผมไม่ได้นำเสนอในวันนี้นะฮะ
มาก
อ้าว
ไม่ได้เลยฮะแต่อันนี้มันชอบมาก
ชอบมากชอบมาก
ก็เลยพยายามจะโชว์ display เขาโชว์โน่นโชว์นี่แต่วันนี้ก็มาเสนอขนม ของตุรกีขนมหวานท่านผู้ชมถ้าท่านจำได้ตุรกีเนี่ยจะเป็นดินแดนซึ่งอยู่ระหว่างยุโรปกับเอเชีย
ครับ
เป็นพื้นที่ที่อยู่ตรงกลางเลย
ตรงกลาง
ซีกหนึ่งยุโรปซีกหนึ่งเอเชียเลย
ครับ
เป็นเมืองที่แบบว่าวัฒนธรรมมามันจบกันเป็นความงดงามจริงๆและของหวานเขาแตกต่างจากของหวานอื่นๆในโลกอย่างมากๆ
จริงอ่ะเหมือนเป็นลูกครึ่งของวัฒนธรรมนะ
คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นความแตกต่างของดินแดนของผู้คนและของความเจริญของวัฒนธรรมของเขา
คล้ายๆนะ
เฉพาะตัว
ขนบธรรมเนียมประเพณีเขาที่มีมา ของหวานที่นำเสนอในวันนี้ชื่อว่าบาคลาวา บาคลาวาจะเป็นยังไงขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพัชราวลัยสุขเปรมจากร้าน MaMa Asma ครับ
คุณพริมครับ คุณพริมสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เรมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ที่อาพูดไปทั้งหมดถูกไหมลูก
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะลูกนะแล้วเจ้าของร้านเขาเป็นคนตุรกีจริงๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นคนตุรกีเลยค่ะ
แล้วมาอยู่เมืองไทยนานหรือยังลูก
มาอยู่เมืองไทยประมาณ5ปีค่ะ
5 ปีแล้วเขาหนีมาจากตุรกีเหรอลูก
ค่ะ เปล่าค่ะมาทำงานค่ะ
มาทำงานไม่ได้หนีมาไม่ได้หนีมามาทำงานเขาพูดภาษาไทยได้หรือยังลูก
เขาไม่ได้ เขามาทำงานที่นี่เขาไม่หนี
พอพูดได้ค่ะ
แล้วเขาฟังรู้เรื่องไหมลูก
ฟังรู้เรื่องค่ะ
โอ้ตายงั้นขอโทษนะถ้าฟังรู้เรื่องขอโทษนะขอโทษนะที่รู้เรื่องรู้เรื่องนะฮะนั่งอยู่นี่ท่านผู้ชม
<laughs>
ผมนี่เป็นคนหลงไหลในขนมหวานของตะวันออก และเรียกว่าลักษณะนี้จะเรียกว่าคล้ายๆตะวันออกกลางไหมลูก
ใช่ค่ะตะวันออกกลางค่ะ
ตะวันออกกลาง
คือมันอาจจะเรียกอีกอันนึงก็ได้เป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนเป็นอะไรฝั่งเนี้ย
ใช่คือเขาสองห่างสองฝั่งไง
เป็นดินแดนสองทวีปค่ะ
ดินแดนสองทวีปไงเขาอยู่สองฝั่งแล้วมันเป็นขนมหวานที่น่าหลงไหลที่สุดท่านผู้ชมขนมหวานที่น่าหลงไหลสำหรับผมนะฮะมีหนึ่งในใจเลยคือประเทศไทย
ครับ
ครับ
สองตุรกี นี่ผมพูดจริงๆ
จริง
สามอินเดีย
อ่า
สำหรับผมนี่ขนมหวานสามประเทศนี้น่าหลงไหลมากๆและนี่เป็นหนึ่งในขนมหวานที่น่าหลงไหลมากท่านผู้ชมดูวันนี้เสร็จเรียบร้อยและท่านจะรักและอยากจะทานเมนูที่ชื่อว่าบาคลาวา ก่อนอื่นร้านนี้อยู่ที่ไหน
ค่ะร้านของเรานะคะก็คือเปิดเป็นช่องทางออนไลน์ค่ะทาง Facebook ค่ะชื่อเพจ MaMa Asma ค่ะ
อ๋อเป็น
อ๋อ
ค่ะ
Facebook เท่านั้นเป็น
Facebook ค่ะ
ไม่ได้มีหน้าร้าน
ค่ะแต่ว่าในอนาคตค่ะกำลังเปิดหน้าร้านค่ะที่ซอยนานาค่ะ
เธอเปิดเลย
เปิดเลยเธอควร
ยังไงก็สำเร็จ
ใช่ครับ
ยังไงเพราะในเมืองไทยไม่มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีเขาทำได้แน่ๆเรามาดูพร้อมๆกันว่าเขาทำได้ยังไงมันจะยอดเยี่ยมขนาดไหนกับเมนูที่ชื่อว่าบาคลาวาครับ นี่ครับนี่เจ้าของร้านเมื่อกี้ที่หวัดดีเรานี่ครับนี่ครับใช่ไหมคะ
ค่ะนี่เป็นเชฟนะคะ
เป็นเชฟเหรอเป็นเชฟนะคะเริ่มต้นจาก
ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นจากน้ำเย็นค่ะ100กรัมค่ะ
ครับ
ค่ะ เกลือค่ะ20กรัมค่ะ
ครับ
ผสมกันให้เข้ากันค่ะ ไซรัป100กรัมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ
ครับผม
ต่อมาค่ะเป็นแป้งสาลี1กิโลกรัมค่ะนำมาผสมค่ะ
อืม ครับ
นวดนวดแป้งให้เข้ากันค่ะ
ครับผม
ค่ะนวดนวดเรื่อยๆนะคะให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ
ครับ
แล้วก็นำน้ำมันพืชมาหล่อค่ะ
ครับ
นวดนวดไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อนวดเสร็จนะคะพักแป้ง10นาทีค่ะ ค่ะอันนี้คือแป้งที่เราเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะจะนำมาตัดค่ะตัดเป็น12ก้อนค่ะก็
หลังจากพัก10 นาทีแล้วมาตัดไป12 ก้อน
ใช่ค่ะ
แล้วพับแบบนี้
ค่ะพับแบบนี้ก็ละประมาณ50กรัมค่ะ
ครับก้อนละ 50 กรัม
แล้วก็ ค่ะนำมาผสมกับแป้งข้าวโพดค่ะเพื่อไม่ให้ติดกันค่ะ
อย่าเรียกว่าผสมเนี่ยมาเรียกว่าชุบได้ไหม
เรียกว่าชุบแป้งข้าวโพดเลยค่ะ
ชุบนะชุบแป้งข้าวโพดดีกว่านะอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
12 ชิ้นทำไง
ค่ะแล้วก็นำมานวดนวดรีดเป็นแผ่นให้บางที่สุดค่ะ
ดูดิ
จะรีดได้เป็น12ชั้นค่ะ
12 ชั้นท่านผู้ชม
ใช่ค่ะแล้วแต่ละชั้นนะคะต้องแต่ละ layer ค่ะต้องนำแป้งข้าวโพดมาโรยด้วยเพื่อไม่ให้ติดกันใช่ค่ะ
ไม่งั้นมันจะติดกัน นี่ท่านผู้ชมดูเขาทำทั้งหมด12 ชั้นนะฮะขนมเนี่ย12 ชั้นครับ
ค่ะแล้วก็กลับค่ะกลับแล้วก็
นวดอีก
นวดอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะนวดให้เป็นแผ่นบางๆเลยนะคะ
จนในที่สุดจากเล็กๆเมื่อสักครู่นี้นะฮะนวดไปนวดมาเนี่ยเหมือนทำโซบะเลย
ค่ะ
นี่ดูดิ
ต่อมานะคะก็คือจะใช้เป็นไม้นวดใหญ่ค่ะเพื่อให้แผ่นขยายขึ้นค่ะ
ใช่ มันใหญ่ขึ้นเลย
ค่ะอันนี้คือวิธีการขึ้นรูปนะคะตัดเป็นวงกลมค่ะแล้วก็ตัดเป็นแปดเหลี่ยมบริเวณรอบขอบนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะนำแป้งพักไว้ค่ะ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ค่ะค่ะ นำแป้งพักไว้2ส่วนนะคะเพื่อเป็นฐานแล้วก็ปิดส่วนบนค่ะ
อ๋อเป็นฐานแล้วปิดส่วนบนอ่ะดูต่อไปนะฮะเสร็จอันนี้ก็ยังนวดอีก
ค่ะ ค่ะยังนวดอีกรอบนึงนะคะ
ให้มันบางให้มันบาง
ค่ะต่อมานะคะใช้เนยกีค่ะราดให้ทั่วค่ะ
กระทะใช่ไหมคะ
ค่ะราดให้ทั่วค่ะ
นี่ครับเนยกีครับ
ค่ะ ค่ะนำแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ
ที่บาง
ที่บางที่บางที่บางเฉียบเลยค่ะนำมาแล้วก็นำแป้งที่เราตัดไว้เป็น8ส่วนค่ะมาวางค่ะ
เย็บเมื่อกี้อะนะ วางทับลงไปวางทับลงไป
วางทับลงไปค่ะต่อมาเป็นไส้นะคะก็คือจะเป็นถั่วพิสตาชิโอบดอันนี้คือเป็นถั่วที่เรานำเข้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้ำตาลทรายประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ
ถั่วสักเท่าไหร่คะ
ส่วนทับประมาณ ครึ่งกิโลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บีบน้ำมันไปนิดนึง
ค่ะแล้วก็มิกกันค่ะน้ำฉีดน้ำนิดนึงค่ะแล้วก็นำน้ำตาลทรายมาโรยนะคะแล้วก็เอาถั่วมาวางค่ะ
ใส่ลงไปอีก
ใส่ลงไปอีกค่ะ แล้วก็โรยน้ำตาลทรายอีกสัก2หยิบมือค่ะ
ทับลงไปอีกน้ำตาลทรายอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็นแป้งที่เรา พักไว้อะค่ะนำมาปิดด้านบนค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ค่ะ ตัดขอบที่เหลือออกให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะตัดเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โรยด้วยเนยกีให้ชุ่มค่ะเพื่อความหอมค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ใช่โรยแล้วก็ราดเลยราดเลย
ค่ะเข้าเตา
แล้วอบด้วยอุณหภูมิ170ประมาณกี่นาที
ประมาณ30นาทีค่ะ
30 นาทีออกมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นึกว่าจบไม่ใช่ครับ
เมื่อเสร็จแล้วนะคะโรยด้วยไซรัปค่ะ
โอ้โหใส่ลาบอีกเอาให้ชุ่มเลย
ค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบาคลาวาค่ะ
โอ้ท่านผู้ชม นี่คือบัคลาวาครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆมันคือสุดยอดมากๆแป้งที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดบัคลาวาเนี่ยนะอันนี้ใช่ไหมฮะเปิดเลยนะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ฮะ อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะฮะ
ค่ะ baklava
สี
อัน
ค่ะ
น้ำตาลนะสี
นี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
น้ำตาลฮะ
ถ้าสีน้ำตาลอาจะเป็นนูเทลล่าค่ะ
เนี่ย อันนี้คือ
baklava ค่ะค่ะ
baklava ดูให้ดูเอาเราเอาที่ทำก่อนท่านผู้ชมแป้งนี่กี่ชั้นนะกี่ชั้น
12ชั้นค่ะ
12ชั้นนะฮะ ที่เห็นทั้งหมดนี่12ชั้นนะคะและข้างในคือถั่ว
ถั่วพิสตาชิโอค่ะที่เรานำเข้าค่ะ
พิสตาชิโอนะคะนี่เป็นพิสตาชิโออยู่ข้างในนะคะ
โอ้โห
แล้วก็น้ำตาลไม่ต้องถามนะครับทั้งราดทั้งรินทั้งไซรัป
โอ้
มันมหัศจรรย์
ความหวาน
เชิญครับ
อือ
ผมไม่อยากจะพูดนะฮะคือผมทานแล้วเอางี้ก่ะผมทานแล้วไม่ใช่เพิ่งทานวันนี้
หือ
ก่อนเขาจะมาออกรายการเขาจะต้องนำเสนอ ก็จะมีการนำเสนอผมแล้วก็มาแล้วก็บอกว่านี่เป็นอาหารจากตุรกีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วนำเสนอผมแล้วก็เอามาให้ผมทานพอผมทานคำแรกเท่านั้นเอง นี่ผมพูดจริงๆเลยผมบอกเอามาเลย ผมพูดจริงนี้จริงๆฮะ
ค่ะ
เป็นไงครับพูดเลยครับเอาจริงๆฮะ
คุณผู้ชมครับ อยากจะบอกว่า เชฟเนี่ยเป็นคนอียิปต์นะครับ
ใช่ไง
เป็นคนอียิปต์นะฮะแต่ว่า
แต่ไปอยู่ตุรกี
มาอยู่ตุรกีดูคุยกันแล้วเพราะว่าชอบโมฮัมเหม็ดซาลาห์เหมือนกัน
ใช่ อ๋อเหรอ
ฮะโมฮัมเหม็ดซาลาห์
อ๋อ
แล้วบอกเลยคุณผู้ชมว่า อาหารขนมตุรกีอ่ะ ถามว่าหวานหวานไหมหวานอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้หวานแบบที่หนูเคยกินไม่ได้ว่า อันนี้เป็นครั้งแรกที่หนูเคยกินขนมตุรกีนะเราเคยกินมาแล้วถูกไหม
ผมเคยแล้ว
เราเคยกินมาแล้วแต่ว่าอันเนี้ย มันหวานแล้วนัวและกลมกล่อมและโดยเฉพาะ ชิมกับกาแฟของเขานี่คุณผู้ชม ลองนะฮะถ้าร้านเขาเปิดอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ลองไปครับกับเมนูบาคลาวา สำหรับหนูแล้วรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
คุณอ๋อพูดนิดนึง
คือมันมีความมันของถั่วนะครับอันนี้คือแผนที่เขาวางไว้เวลาเราเคี้ยวเข้าไปอ่ะมันมีความหวานแล้วพอเราได้ความมันของถั่วพิสตาชิโอเข้าไปผมใช้คำว่ากลมกล่อมนะ กลมกล่อมมากแล้วมันจะแบบสนุกกับการกินอ่ะแล้วชิ้นเขาไม่ได้ใหญ่มากมันทำให้ความหวานมันกำลังพอดีเลยครับ มีความสุขมีความสุขโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้คุณถึงขั้นดูดนิ้วเลย คุณไตรภพ
มันอร่อยมหัศจรรย์ครับ มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมมันเป็นขนมที่อร่อยมากไอ้เขียวๆนี่อะไรอะครับ
เป็นพิตาชิโอขันค่ะ
พิตาชิโอ
ล้วนๆเหรอฮะ
ใช่ค่ะพิตาชิโอขันคือไม่ได้ผสมสีเลยค่ะ
หน่อยนึงนะฮะ
ค่ะ
อร่อยอ่ะอร่อย
คุณโอ้โหคุณกิน ทีนี้ผมต้องเล่าตัวแป้งก่อน12ชั้นน่ะแป้ง12ชั้นแป้งจะมีความกรอบหมดเลยนะฮะ
จริง อร่อยมาก
แป้งกรอบนะมันจะกรอบไปทางพายแล้วไปทางพายไปทางครัวซองแล้วแต่มันยังแบบ อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวนะฮะแล้วนี่อะไรฮะ
อร่อย
เป็นนูเทลล่าค่ะ
นูเทลล่าเหรอฮะ
ค่ะอันนี้คือเราคิดค้นที่ประเทศไทยเลยค่ะเพราะว่าคนไทยชอบทานช็อกโกแลต
บ้า
คุณครับผมรู้ว่าคุณหลงไหลแต่คุณไม่ต้องกินทุกชิ้นได้ไหมครับ โอ้คุณกินน้ำของหวานทุกชิ้นเลยอ่ะ โอ้โหแต่มันมีเสน่ห์
เชื่อผมชื่อที่อยู่ที่ขึ้นให้เนี่ย ไปเลย
มันเท่อะ
ไม่มีคำว่าเสียใจไม่มีจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพัชราวลัย ขอบคุณร้าน Mama Asma ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดขอบคุณเชฟด้วยนะ Thank you very much for coming to Thailand and bring me this very very special dessert to me.
เขาบอกว่าเขา ขอบคุณมากที่อันนี้เป็นขนมหวานที่อร่อยที่สุดเลยมันพิเศษ
Thank you.
เดี๋ยว
จริงๆ
พี่ ไม่ต้องแปลเขาฟังรู้เรื่อง
ไอ้นี่ บ้านะเนี่ยนี่บ้าเนี่ย นี่รู้สึกโมโหกินอีกนะ
โอ๊ยพอแล้วพอแล้ว
ใจเย็นอาใจเย็น เขาจะไม่รู้เรื่องกันตรงมันแปลนี่แหละ
อร่อยจริงๆท่านผู้ชมครับลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ประโยชน์ของชากุหลาบ
ง่ายๆเลยแก้ท้องอืดครับ
ครับ
กรดอินทรีย์ที่มีอยู่ในชากุหลาบเนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการย่อย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าดื่มในจำนวนที่เอาหลับเลย
อันนี้ช่วยให้หลับสบาย
ช่วยให้หลับสบายผัดพริกขิงปลาดุกฟูไข่เค็มครับ
สำหรับผมชอบมากนะและตัวเนื้อปลาดุกดีมาก
ดูเหมือนเป็นเมนูธรรมดานะครับแต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เป็นเมนูที่มีเสน่ห์
อันนี้คนหรือว่านางฟ้า
โอ้โห